หมอพรทิพย์พูดล่าสุดหลักฐานสำคัญที่ยังไม่ได้บอก ตอบชัดปมไปฉี่ท้ายเรือ คืบหน้าคดีแตงโมล่าสุดหมอพรทิพย์นั้นพูดล่าสุด หลักฐานสำคัญที่ยังไม่ได้บอก ไม่ได้พูดในการแถลงผลชันสูตรรอบสอง ตอบชัดแตงโมไปฉี่ท้ายเรือจริงหรือไม่ โดยหมอพรทิพย์ได้ชี้แจงกับต๊ะนารากร ติยานนท์ ในรายการดราม่าวันนี้พูดถึงประเด็นหลักฐานสำคัญคดีแตงโมอีกหนึ่งชิ้นที่ได้จากการตรวจสอบของหมอนิติเวชตำรวจ โดยในรายการดราม่าวันนี้กับหัวข้อประเด็น ลุ้นผลชันสูตรรอบสองได้แค่ไหน ช่วยคลี่คลายคดีแตงโมทางด้านต๊ะนารากร ติยานนท์ได้สัมภาษณ์หมอพรทิพย์แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ผ่านวิดีโอคอลซึ่งมีประเด็นสำคัญเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับผลชันสูตรแตงโมรอบสองซึ่งหมอพรทิพย์ได้บอกว่ารีบเลยไม่ทันได้อธิบายชี้แจงในการแถลงข่าวเมื่อวาน คุณหมอนิติเวชตำรวจได้ทำการตรวจสอบว่าที่แผ่นอนามัย ว่ามีคราบปัสสาวะไหมด้วยการตรวจหายูเรียมันก็ไม่เจอ ซึ่งจากหลักฐานดังกล่าวก็พอจะสรุปในเบื้องต้นได้ว่าแตงโมอาจจะไม่ได้ไปฉี่ท้ายเรือตามที่แก๊งบนเรือสปีดโบ๊ทกล่าวอ้างไว้แต่อย่างใด ด้านผลชันสูตรแตงโมรอบสองในเบื้องต้นนั้นที่ทางหมอพรทิพย์ได้แถลงเปิดเผยไปเรียบร้อยแล้ว โดยแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ได้ชี้แจงไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม หกห้า ว่า หมอสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เห็นศพครั้งแรก ลูกตาปกติ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงหลังจมน้ำ ภาพที่มีการเผยแพร่เป็นภาพในรถอยู่ขณะที่ขึ้นจากน้ำแล้ว หนังศีรษะไม่มีรอยช้ำ ศีรษะไม่มีบาดแผล ฟันอยู่ครบ ครอบฟันหลุด ลักษณะน่าจะมาจากการจัดฟัน ด้านกระเพาะปัสสาวะดูจากรูปถ่ายที่สถาบันนิติเวชถ่ายชัดเจนว่ากระเพาะปัสสาวะไม่ได้เต็ม แต่บอกไม่ได้ชัดเจนเพราะเน่า มันไม่ได้คลี่คลายทุกอย่าง แต่อย่างน้อยเพื่อให้สังคมเชื่อมั่น เพราะภาพถ่ายการชันสูตรออกมารอบแรกได้สมบูรณ์ พร้อมกันนี้หมอพรทิพย์ได้ชมการตรวจรอบแรกทำได้ยอดเยี่ยมมาก คาดสรุปผลภายในสองสัปดาห์ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ